โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากำลังเจริญค่ะ กระแสในสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นกระแสของวงการผ้าเหลือง
ครับ
ที่สืบเนื่องมาจากสีกากอล์ฟ
เรายังไปไม่พ้นวัฏจักรนี้
ค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าเราเล่นในหนเช้ามา อันนี้อาทิตย์ที่สามแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดด้วย
แต่อาทิตย์นี้มีความคืบหน้าก็คือสีกากอล์ฟ
ครับ
ถูกจับค่ะ
ข้อหาอะไร
มีทั้งสี่ข้อหา
เบื้องต้น
เบื้องต้นก็จะมีความผิดในข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐยักยอกทรัพย์ ความผิดตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด
อืม
มีสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็มีสมคบกันฟอกเงิน และก็มีข้อหารับของโจร
โอ้โห ผมจะบอกว่าในบรรดาข้อหาทั้งหมดนั้น มาตราหนึ่งสี่เจ็ดนี่อัตราโทษสูงสุดคือ ยี่สิบ ปีเลยนะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตไง
ค่ะ
การประพฤติมิชอบของเจ้าพนักงาน การเบียดบังเอาทรัพย์ ข้อหาน่ะ เดี๋ยวพอไปถึงชั้นอัยการอาจจะไม่ได้มีแค่นี้ก็ได้
ค่ะ
แต่มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เงินของวัดที่อยุธยาที่
วัดชูจิต
วัดชูจิต สิบสอง ล้านกว่า และมีเงินวัดอยู่ สามแสนแปดหมื่น บาท ทำให้เจ้าอาวาสองค์กรอดีตเจ้าอาวาสที่สึกไปแล้วนะ ถูกดำเนินคดีเรื่องของเป็นเจ้าพนักงานของรัฐยักยอกทรัพย์อ่าแล้วก็หลักๆเลยคือหนึ่งห้าเจ็ดอันนี้ของอดีตเจ้าอาวาสทีนี้สีกากอฟไปเกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นคนไปบอกให้เจ้าอาวาสเนี่ยถอนเงินของวัดมาให้บัญชีตัวเองก็เลยโดนเรื่องของสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์คือคนยักยอกนี่คืออดีตพระ
ค่ะ
แต่เอาเงินเนี่ยมาให้สีกากอฟเวลาเขาออกหมายจับเขาก็เลยจับอดีตพระและก็สีกากอฟในฐานะเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดนี่คือหมายจับใบแรก
ค่ะแล้วก็ยังมีข้อหาที่อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาที่พิจิตร
ครับ
ไปแจ้งความ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคือมีแชทข้อความที่ทางอดีตพศพิจิตรต้องการหลักฐานเพื่อที่จะเอาผิดทางเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
อืม
หลังจากนั้นปรากฏว่าทางสีกากอล์ฟมีการเรียกเงินเรียกสี่แสนแล้วก็จะให้หลักฐานปรากฏว่าโอนเงินไปสามแสนครั้งแรกแล้วก็อีกหนึ่งแสนหลักฐานก็ยังไม่มาพอวันรุ่งขึ้นบอกว่าต้องโอนมาอีกห้าหมื่นเพราะว่าบัตรเครดิตมันตัดเงินไป
ครับ
<laughs> ทำให้ได้ไม่ครบสี่แสนตอนนั้นที่มีการแชทคุยกับอดีตพศของพิจิตรก็คือบอกว่าต้องการเงินไปผ่าตัดไปรักษาตัวจริงๆแล้วอดีตพศพิจิตรได้มีการร้องเรียนตั้งแต่สมัยที่ท่านยังรับราชการอยู่พอร้องเรียนเรื่องเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรที่มีการทำผิดวินัยสงฆ์ปรากฏว่าตัวท่านเองถูกย้ายนะคะจนปัจจุบันเกษียณอายุราชการแล้วก็เนี่ยค่ะ
ครับ หลังจากเป็นข่าวถึงเจ้าคณะพิจิตรก็เลยกลับมา
แจ้งความ
แจ้งความหรือแฉนะ <laughs> เราต้องสงวนคำหน่อยนะแจ้งความด้วยแฉด้วยแต่ที่เขาแจ้งความคือเขาแจ้งความสีกากอฟ
ค่ะ อืม
เขาแจ้งความสีกากอฟนี่จะเป็นคดีที่สามอ่าเมื่อกี้นี่เราขึ้นมาเนี่ยสองคดีสองคดีคดีแรกเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาควัดคือผมไม่เรียกว่าเงินบริจาคไม่ได้ เพราะว่าพระเอาเงินจากไหนมา
ค่ะ
มันก็เงินศรัทธาญาติโยมเนี่ยคือนี่คือหมายจับอันแรกส่วนอันที่สองเนี่ยเข้าใจว่าเป็นกรณีของอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธร
ทิศแหล่
ทิศแหล่
ตอนที่เข้าให้ข้อมูลนะคะ
วิหน้าเหมือนกับคนที่สะบัดสบงแล้วใส่ชุดขาวไปเที่ยวเลยไหม
อืม
คล้ายๆเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยมันมีเนี่ยเนี่ยร้องเต่าก็พยายามปอบนี่อาจจะยังไม่คุ้นชินไงเมื่อวานวันก่อนเนี่ยเป็นพระอีกวันหนึ่งกลายเป็นฆราวาสอาจจะไม่คุ้นชินคนนี้เกี่ยวข้องกับการทำหนังสือร้องเรียนเจ้าคณะภาคก็คือทิศอาจที่สึกไปองค์แรกเลยอะที่สึกปุ๊บแล้วข้ามไปฝั่งลาวเลยอะที่สปปลาวเลยคนนี้คือหนึ่งในคนทำหนังสือร้องเรียนทิศอาจโดยสีกากอฟเป็นคนบอกให้ทำหนังสือแม้จะบอกว่าไม่ได้ให้ทำหรอกแค่ให้เขาไปปริ้น
อืม
แต่มันก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่ามีการทำหนังสือร้องเรียน สุดท้ายอ่ะ ที่มันมาถึงมือสอบสวนกลางหรือมาถึงมือสื่อมวลชนเนี่ยก็เป็นเพราะความขัดแย้งเบื้องต้นในพระด้วยกันเองด้วยกับของสีกาที่ไม่สามารถไปเรียกเงินปีละสามแสนกว่าบาทได้
ค่ะ อืม
ค่าเลี้ยงดู
คือสีกากอฟถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปไปที่กองปราบผู้สื่อข่าวเองก็พยายามจะสอบถามนะคะก็สีกากอฟก็ไม่ได้ตอบอะไร
พี่หมวยจะพูดอะไรถ้าพี่หมวยอยู่ในสถานการณ์นี้คนกำลังเขาใช้คำว่าสาปแช่งก็ได้คนก็ถามว่าไปมีอะไรกับพระแล้วไม่ได้มีองค์เดียวมีเยอะไปหมดเขาก็ถามว่ารู้สึกยังไงคุณจะให้สีกาเขาตอบว่าไง แต่สีกาเขาตอบในกับพี่หนุ่มสัมภาษณ์ exclusive นะ
โอ้สัมภาษณ์พี่หนุ่มตอบเยอะตอบละเอียดด้วยค่ะพี่หนุ่มก็ถามละเอียดว่าอย่างความสัมพันธ์กับพระบางรูปใครเป็นคนเริ่มก่อนเริ่มที่ไหนนัดเจอกันยังไงจากประเด็นของสีกากอล์ฟอะค่ะสรุปสุดท้ายก็คือมีพระที่ต้องสึกไปทั้งหมดสิบสามรูป
ณวันนี้
ณวันนี้
จบยัง
ก็ทางบิ๊กเต่าบอกว่า
นี่นี่นี่สิบสามรูป
อาจจะยังไม่จบ
องค์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูความเชื่อมโยงดีๆนะสีกากอฟเนี่ยเหมือนกับอยู่ตรงกลางองค์ที่หนึ่งเนี่ยถูกร้องเรียนโดย
ทิศแหล่
ทิศแหล่องค์ที่เท่าไหร่นะเออนี่องค์ที่หกองค์ที่หกอ่ะ
ทิศแหล่องค์ที่หกค่ะ
หนึ่งกับหกเนี่ยคือหกเนี่ยทำหนังสือร้องเรียนหนึ่งโดยสีกากอฟเป็นคนประสานงานให้นอกจากการทำหนังสือร้องเรียนแล้วที่ผมเคยคุยกับพี่หมวยเมื่ออาทิตย์ก่อนๆบอกโยมปกติไม่น่าจะทำหนังสือร้องเรียนเป็นปรากฏว่าเรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นนอกจากแค่การร้องเรียนเจ้าคณะภาคแล้วยังมีการร้องเรียนเจ้าคณะจังหวัดต่างๆอีกที่สีกากอฟอยู่เบื้องหลังจนกระทั่งเป็นที่มาของอดีตผอ.สำนักพุทธพิจิตรออกมาพูดไง
อืม
แสดงว่าขบวนการแบล็กเมย์พระผู้ใหญ่เนี่ยมีมานานแล้วแต่เพียงแต่ไม่ทำอะไรกัน
ค่ะ แล้วสิบสามรูปอะค่ะก็คือมี พระชั้นเทพ
ครับ
หลายรูปเลยนะคะสองรูปสุดท้ายที่สึกก็คือทางเจ้าอาวาสวัดท่าบัวทองจังหวัดพิจิตร หรือว่าพระมหายอดเพชร
ครับ
อันนี้เป็นไวรัลจากคลิปที่มีการพูดคุยกับสีกากอล์ฟแล้วก็พูดถึงรักแรกพูดถึงคุณคือคนแรก เป็นคลิปที่หลายท่านบอกว่าไม่เคยเห็นพระเขินก็ได้เห็นจากคลิปนี้
มากนะ
คนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไร
ก็คนแรก คุณคือคนแรกคุณก็รู้อยู่ คุณก็ไม่ต้องมาแซวหรอกเรื่องนี้คุณก็ต้องรู้
อายเหรอ
โธ่คุณมันก็ต้องอายไหมล่ะมันคุณคือคนแรกก็จริงๆอ่ะก็อย่างที่บอก แล้วก็รักคุณคนแรกเหมือนกันด้วยรักที่สุดด้วย แล้วก็มากที่สุดด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมมาให้ดู อินคาอินคาโหนกระแสแต่เช้าครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
ครับแหม ต้องเล่าแล้วใช่ไหม
ให้พี่โปรดเล่าเลยค่ะ
คือความสัมพันธ์ที่สีกากอฟเนี่ยนะครับสงสัยใช่ไหมว่าทำไมสีกาไปตรงไหน พระผู้ใหญ่บางองค์เสร็จ
อืม
เสร็จเสร็จสีกานะเอ่อเสร็จสีกาผมก็อยากรู้ไงเฮ้ยถามบกโหนเรานี่แหละ
ค่ะ
เฮ้ยอินคาเนี่ยมันยังไงวะสตอรี่มันยังไง
อืม
นี่นี่เล่าให้ฟังในโหนเช้านะคือเหมือนกับว่าเขาจะใช้กลอุบายร้อยเล่ห์มารยาหญิง
ค่ะ อืม
อ่าพระครู ท่านเจ้าคุณไปขับรถเล่นกัน
ค่ะ
เฮ้ยมุกนี้มันคล้ายๆกับ อดีตทิดกาโตะที่สึกไปเลยนะอันนั้นไปอินคากันในหลังสันเขื่อนอันนี้อินคากันในสถานที่ไม่ห่างจากกุฏิพระ
อืม เป็นวิทยาลัยสงฆ์ด้วย
เขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
สีกาเขาว่าอย่างนั้นนะจริงไม่จริงไม่รู้นะเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกเขาก็ขับรถไปอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
อืม
ทีนี้ในพื้นที่ที่พระผู้ใหญ่เขาอยู่เนี่ยมันจะมีคูน้ำอะไรกั้นคนก็จะไม่ค่อยมา
อืม
เขาก็ใช้พื้นที่ในรถผมเดาว่าน่าจะเป็นตอนกลางคืน
อืม
เพราะกลางวันเนี่ยพระเขาเรียนหนังสือ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีการทำวัดเย็น
อืม
ต้องเป็นตอนกลางคืนแต่อันนี้ โปรดิวเซอร์ไม่ได้บอกมา
<laughs>
ว่ากลางวันหรือกลางคืนแต่รณรงค์เดาว่าต้องเป็นตอนกลางคืน
ค่ะ
องค์แรกเสร็จไป องค์ที่สองก็โดนเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือพูดถึงว่าถ้าเราเป็นพระที่ปฏิบัติดีสีกานิมนต์ขึ้นรถสองต่อสองอย่าไป
อืม
อันนี้คือทิศอาจยังเสร็จเพราะการอินคา
ค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อืมพี่หนุ่มได้สัมภาษณ์สีกากอล์ฟนะคะแล้วสีกากอล์ฟก็เปิดใจประเด็นที่พี่รนพูดถึงเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
รูปแรกที่มีความสัมพันธ์แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในรถก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
ถ้าไล่เรียง ไทม์ไลน์เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกจะเป็นรูปที่สองที่ทางสีกากอล์ฟคบหารูปแรกจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
อืม
แต่กับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถคือตอนแรกทางสีกากอล์ฟไปหาก่อน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คุยกันที่กุฏิสีกากอล์ฟออกไปแล้วทางเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็คือโทรถามโทรตามว่าเออกลับมาได้ไหม
ตอนนั้นสีกากอล์ฟยี่สิบสองนะ
ค่ะ
อันนี้คือภาพตอนสามสิบหกนะ
ค่ะ
อ่านี่นี่นี่ฟังนี่รณรงค์พยายามอธิบายให้เข้าใจว่าตอนนั้นสวยกว่านี้มาก
แล้วสีกากอล์ฟก็คือขับรถกลับมาที่กุฏิหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการขับรถเล่น
ครับ
อย่างที่พี่รนบอก
เหมือนกันกับที่อ่านเลยคือจะมีจังหวะขับรถเล่นไปอ่าแล้วผมก็ไม่ได้ถามไง ก็ไม่ได้ถามว่ากลางวันหรือกลางคืน
ลองฟังพี่หนุ่มสัมภาษณ์สีกากอล์ฟค่ะ
อืม
ได้รู้จักกันผ่านทางไลน์ค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนหนูก็จำไม่ได้ว่าเรามีไลน์กันได้ยังไงแต่แต่แต่เหมือนเราก็ติดต่อคุยกัน
อืม
เรื่อยมาจน ก็มีสัมพันธ์กันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วไปมีสัมพันธ์กันได้ยังไงอ่ะ
มีเอ่อตอนแรกก็เหมือนท่านก็นัดให้ไปหาค่ะไปรับค่ะที่กุฏิท่านแล้วก็ไปที่วิทยาลัยสงฆ์พิพิษณุโลกค่ะ
อืมพี่ขออนุญาตถามเป็นกรณีศึกษานิดนึงแล้วกันเนอะ
ค่ะ
พี่อยากรู้ว่าโอเคเมื่อกี้ที่หนูบอกมาบอกว่า รูปแรกก็คือเจ้าคณะพิจิตรเองเนี่ยนะหลวงพ่อพิจิตรเนี่ยคือตัวหนูเองเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเครู้สึกบาปรู้สึกแย่ที่ไปมีอะไรกับพระแต่พอตอนหลังรู้สึกรู้ว่าตัวท่านเองเนี่ยก็มีเมียก่อนมาอยู่แล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็ทอนความบาปความรู้สึกของเราไปลงไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่ทีเนี้ยพอเรามารู้จักทางหลวงพ่อพิษณุโลก
ใช่
นะเจ้าคณะพิษณุโลกเนี่ย มันกลายเป็นความเคยชินไปหรือเปล่าว่าเราก็เคยมีอะไรกับทางพระไปแล้วแต่มีอีกสักคนมันก็ไม่เป็นไร
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะพี่หนุ่ม
มันมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้หรือเปล่าหรือไง
มัน มันมันก็จริงๆหนูมองว่ามันก็ก็ผิดค่ะแต่หนูรู้สึกแค่ว่าหนูอยากมีตังค์อยากเลี้ยงลูก
โอเคเข้าใจได้
อยากอยากมีชีวิตรอดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้มีใคร support เหมือนตอนแรกที่จจ support เอ่อจจพิจิตร support อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันดีมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
จอจอพิจิตร support มาตลอดก็ต้องทำ อย่างไรก็ตามนะครับมันก็เป็นเรื่องบาปบุญคุณโทษนะเราชาวพุทธก็ต้องดูไว้ที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี ดูแล้วตัดสินใจกันเอาเองไม่ชี้นำเดี๋ยวว่าสื่อชี้นำอีกยังไม่จบนะ อันนี้คืออินคารายแรก ที่เธอเปิดเผยยังมีอินคารายที่สองที่ผมบอกตะเวนล่อนไปอะ ฟังหน่อยไหม
เรารู้จักกันวันที่แปดวันที่เก้าเราได้คุยกันนั่นแหละค่ะ
อืมสัมพันธ์
ก็ตามนั้นเลยค่ะวันที่สิบสี่
ก็มีสัมพันธ์อยู่
ใช่ค่ะ
ปิดที่ไหนฮะ
มจรค่ะ
ปิดมีได้ไงที่มจร
เออเหมือนวันนั้นเราไปขับรถเล่นกันค่ะแล้วเราก็มีอะไรกันในในรถค่ะ
ในรถ เป็นที่ที่เราเคยไปแล้วมีสัมพันธ์ อ๋อแต่นั้นที่พิษณุโลก
ค่ะอันนี้ที่วังน้อยค่ะ
อันนี้วังน้อย
ใช่ตามที่เขาพิมพ์มานั่นแหละค่ะ
อืมอืม
แล้วคำที่เขาบอกว่าเราเป็นสามคนในวันนั้นนะคะอันเนี้ยมันเป็นไลน์ที่เขาพิมพ์หลังจากไม่ใช่วันไม่ได้พิมพ์วันที่สิบสี่นะคะเขาพิมพ์หลังจากนั้นมาเดือนกว่าแล้วค่ะว่าหนูท้องค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ้าวคนเรามันไม่ได้ท้องในเดือนเดียวนะอ่า บอกให้รู้ก่อน มันไม่ได้ท้องในเดือนเดียวต้องใช้ระยะเวลา
ค่ะ
คือทิศอาจที่เราย้ำเนี่ยเพราะว่าสีกากอฟไปเรียกค่าดูแลบุตรเดือนละ สามหมื่นสองพัน บาท อายุ ยี่สิบ ปีระยะเวลา ยี่สิบ ปีมันเลยกลายเป็นเงิน เจ็ด ล้านกว่าบาทเข้าใจว่าพอโดนเรียก เจ็ด ล้านสึกเลย
อืม ก็สึกรูปแรกเลยแล้วไปสึกไกลถึงจังหวัดหนองคายแล้วหลังจากนั้นจนถึงวันนี้ทางทิศอาจก็คือเงียบ
ครับ ถูก ตอนนี้สอบสวนกลางอยากให้ทิศอาจมาให้
หายไปเลย ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลว่าโดนแบล็กเมย์ยังไงเพื่อจะดำเนินคดีกับสีกากอฟ
ค่ะ
แต่ทิศอาจติดต่อไม่ได้
ทาง ทางรองเต่าเองก็อยากให้ทิศอาจเข้ามาให้ข้อมูล
อ่า มันแน่ทิศอาจก็ต้องมาเล่าย้อนกลับไปด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยเล่าย้อนกลับไปนะว่าไปขับรถเล่นกันยังไงมันต้องย้อนนะถ้าไม่ย้อนมันดำเนินคดีไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้ที่ให้ข้อมูลกับทางบิ๊กเต่าก็จะมีทิศแหล่
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธร
ครับ
แล้วก็มีทางวัดชูจิตใช่ไหมคะที่มีเส้นเงินชัดเจน
ครับ อืม
ว่ามีการโอนไปให้กับสีกากอล์ฟก็คือ สิบสองล้านแปด แล้วใน สิบสองล้านแปด ก็คือมี สามแสนแปดหมื่น ที่เป็นเงินของวัด
ถูก
ซึ่งนำมาสู่การจับสีกากอล์ฟ
จริงๆแล้วยังไม่จบแค่นั้นนะในรอบสามปีเนี่ยมีเงินเข้าออกบัญชีสีกากอฟสามล้านเออสามร้อยแปดสิบห้าล้านบาท
เยอะมาก
สามปี
แล้วสีกากอล์ฟบอกว่าเงินที่เข้ามาก็คือออกไปออกไปที่เว็บพนันตอนนี้เหลืออยู่ แปดพัน บาท
ออกไปที่เว็บพนัน
ออกไปที่เว็บพนัน
มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงรู้ว่ามีพระเอาเงินไปเปย์ให้สีกาเพราะสีกาเอาไปเปย์เว็บพนันคือต่อให้ผมบอกคุณอย่างหนึ่งนะต่อให้วันนี้มันไม่มันไม่โป๊ออกมาเดี๋ยวตำรวจเขาไล่เส้นเงินเว็บพนันถ้าวันหนึ่งเขาไปจับเว็บพนันเว็บนั้นแล้วพบว่าสีกาคนเนี้ย
อืม
ผู้เล่นคนเนี้ยโอนเงินเป็นหลักหลายร้อยล้านอย่างเงี้ย มันตรวจย้อนหลังได้อยู่แล้วยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าโหนกระแสแต่เช้ายังตามเรื่องนี้กันต่อครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่ เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะ เรื่องของสีกากอล์ฟก็ต้องพูดถึงเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทที่สมุทรสาคร
ครับ
คือท่านหายตัวไปตั้งแต่วันอาสาฬหบูชา วันที่มีกิจกรรมเวียนเทียนแต่ทางวัดประกาศยกเลิกกิจกรรมกระทันหัน
ครับ ปิดประตูวัด
วัดเงียบมาก ล่าสุดอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านก็ปรากฏตัวแล้วก็สึกเรียบร้อยนะคะ ไปสึกที่วัดหลักสี่ราชสโมสรพระมหาธิวากรให้เหตุผลว่าเพื่อความสบายใจของคณะสงฆ์เนื่องจากตัวเองมีเส้นเงินที่เข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันกับทางสีกากอล์ฟแต่ตัวท่านเองยังยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้มีสัมพันธ์ชู้สาวกับสีกากอล์ฟ แบบนี้ก็ถือว่ายังไม่ปาราชิก
แต่ถ้าเราไปดูในกฎหมายนะครับอย่างในการแต่งกายเลียนแบบคณะสงฆ์หรือพระสงฆ์เนี่ยตามประมวลกฎหมายยามาตราสองศูนย์แปดปรากฏว่ามีคนทำวิจัยไว้วิทยานิพนธ์ไว้ว่าพระเนี่ย จะขาดจากความเป็นพระหรือปาราชิกเนี่ยควรต้องนับตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
ตามกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องนับตั้งแต่วันที่พระผู้ใหญ่หรือพระที่สูงกว่าหรืออุปัชฌาย์มีคำบอกว่าท่านเนี่ยปาราชิกแล้วถ้ายังไม่มีใครมาบอกว่าท่านปาราชิกท่านก็ยังบวชเป็นพระได้
ค่ะ
แต่ในทางพระธรรมวินัยทันทีที่เอาทรัพย์ของคนอื่นไปหรือเสพเมถุนนั่นคือขาดจากความเป็นพระแล้วกฎหมายกับพระธรรมวินัยต่างกันตรงนี้มันก็เลยเป็นช่องว่างว่าถ้าไม่มีหลักฐานชัดว่าพระเสพเมถุนว่าพระเนี่ยยักยอกเงินหรือเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปก็ต้องถือว่าท่านบริสุทธิ์อยู่แต่บางอย่าง
ค่ะ
ที่มีคนออกมาเรียกร้องนั้นหลายคนก็ไปกองปราบผมก็เห็นข่าวอยู่ไปชูป้ายบอก
อืม
คืนความเป็นธรรมให้พระด้วย แล้ววันนั้นก็มีพระผู้ใหญ่สึกสองรูป
ค่ะ
เจ้าคณะด้วย
อืม
ผมเลยไม่รู้จะท่านได้ดูข่าวไหม
ค่ะ
แต่เนื้อหาสาระแก่นมันอยู่ตรงนี้แก่นมันอยู่ตรงที่ว่าพอบอกให้สึกคือมันมีอันนึงที่เขาบอกว่า อยากให้มีคำตัดสินศาลฎีกาก่อนว่าพระผิด
อืม
แล้วค่อยให้พระสึก
อืม
คำถามคืออารัมเมถุนเนี่ยไม่อยู่ในคดีอาญาศาลฎีกาจะไปตัดสินยังไง
ค่ะเพราะว่าเมถุนจะเป็นทางวินัยสงฆ์
วินัยวินัยสงฆ์อ่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ไม่นับที่รองเต่าออกมาฟาดกับสำนักพุทธนะ รณรงค์นี่เข้าใจเลยว่าทำไมรองเต่าอัดอั้นกับสำนักพุทธ
ค่ะคือรองเต่าบอกว่าที่ผ่านมาการทำงานกับสำนักพุทธก็คือล้มเหลว แล้วตำรวจก็เหนื่อย
เหนื่อยดิ
ในการทำงาน
ก็รองเต่าเขาบอกเขาส่งหลักฐานว่าพระองค์นั้นทำผิดวินัยส่งไปให้ส่งไปให้สุดท้ายไม่เห็นสึกสักทีมีเสียงด้วยฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
ผมไม่ได้ไปปรามาสสำนักพุทธ แต่ทุกครั้งที่ร่วมร่วมงานกับสำนักพุทธมันคือความล้มเหลวทำให้ตำรวจเนี่ยเหนื่อยมากขึ้นมันต้องสังคายนาทั้งสำนักพุทธ แล้วก็วัดด้วย
แสดงว่าท่านรองกำลังบอกว่าสำนักพุทธเนี่ยเป็นบ่อนทำลายที่ทำให้พุทธศาสนามันไม่ได้รับการเจริญ
ผมผมไม่ได้ว่าบ่อนทำลายสำนักพุทธอาจจะมีแนวแนวทางการทำงานที่ไม่เข้มงวดไม่กวดขันเป็นการ กบปัญหาไว้เราจะปล่อยให้มันเป็นมะเร็งร้ายแล้วก็ลุกลามบานปลายจนจนคนไม่เข้าวัดไปทำบุญ จนเสื่อมไปเลย
คือที่เรากำลังจัดรายการและพูดถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสำนักพุทธมีข้อมูลร้องเรียนอยู่แล้วหลายปีแล้ว
อืม
นี่คือสิ่งที่รองเต่าถามถึงสำนักพุทธไม่งั้นประโยคแรกไม่พูดมาหรอก เอ๊ะขัดขวางเหรอไม่ให้ความร่วมมือเหรอทำไมส่งข้อมูลไปไม่เห็นเอาผิดเลย
อืม ค่ะ
ก็เพราะสำนักพุทธก็ต้องรอให้มีพระผู้ใหญ่ชี้ขาดแล้วพระผู้ใหญ่ที่ชี้ขาด สึกไปแล้ว
อืม
นี่เข้าใจโครงสร้างไหมคือเวลาผมมีแค่นี้ก็เลยอธิบายได้แค่นี้
ค่ะจนนำมาสู่การประชุมร่วมกันค่ะของทางตำรวจแล้วก็ทางสำนักพุทธ
ครับ
ผอ.สำนักพุทธนะคะวันที่ประชุมท่านออกมาท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรมากมายนะคะเพราะว่าท่านต้องรีบไป ชี้แจงงบที่สภาแต่อีกวันหนึ่งท่านโทรให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของช่องสามท่านบอกว่าจริงๆแล้วค่ะคือสำนักพุทธเองมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่าง ถึงการมีข้อมูลของพระกับสีกาคือเหมือนกับ มีข้อจำกัดในการทำงาน
ไม่มีข้อจำกัดหรอกข้อจำกัดก็คือพอเวลาที่ต้องไปสั่งไปสอบเนี่ยฆราวาสเนี่ยเขาไม่สามารถจะไปสั่งพระได้ว่ากันตรงๆนี่คือข้อจำกัดมันก็พูดมาให้มันเต็มปากเลยสำนักพุทธจะได้รู้ว่าปัญหาคืออะไร
ค่ะ
ไม่งั้นผอ.สำนักพุทธพิจิตรไม่โดนย้ายหรอกครับพอจะไปตรวจสอบพระผู้ใหญ่เห็นไหมอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะ
แต่จากนี้ไปก็น่าจะมีการทำงานร่วมกันที่เข้มข้นมากขึ้น
จริงหรือเปล่า
ค่ะ หลายท่านก็คาดหวังการทำงานของสำนักพุทธมากขึ้นจากกรณีของสีกากอล์ฟที่เกิดขึ้น
ทำได้แค่ไหน
เดี๋ยวเรารอติดตาม
ครับ
ค่ะ